สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนนะครับ หนุ่มบ้านโคกมาอีกแล้วครับ <laughs> มื้อนี้ก็ มาหาเลาะใส่เบ็ดคือเก่านะครับ เบ็ดเหยียเขียดสามสิบสี่สิบหลังคือเก่านั่นแหละครับ ก็ เมื่อวานนี้ก็มานะครับมาใส่เลาะห้วยนะครับไปฝนมันตกครับตกแห้งพร้อมนะครับน้ำขึ้นครับโอ้ได้กู้เบ็ดกลับเลย เดี๋ยวตัดภาพให้ไปเบิ้งบางส่วนนะครับ ยามแลงครับพี่น้องครับมากับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ มื้อนี้ก็มาปักเบ็ดอีกแล้วนะครับ มื้อนี้ซิมาปักเบ็ดในห้วยครับพี่น้องครับ นี่ง่ายได้ขี่รถได้รถนะครับผมก็สิปักห่างๆไปโอ้มาแล้วพี่น้องครับว่าแม่นสิบ่มาไหมนำมาแล้วไหม
มามาอยู่ครับมาอยู่
<laughs> บ่ถอดแว่นเลยดิครับ
โอ้ โหถอดแว่นดิครับ โอ้ ไอ้มุนไส้กุ้งครับ ต่อตา <laughs> ตาสู
ของแท้เลยพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไปกับบ้านต้นนี้นะครับจากเราสิเหลียวเห็นบ่ ไปครับเดี๋ยวผมไปใส่หลังแรกก่อน เดี๋ยวปักตรงนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ อยากไปหมุนเชียงใดนะครับเสาร็อก
ระวังระวังเด้อเจ้า ระวังเด้อคือผมเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมผม ผมป้องกันก่อนพี่น้อง เต้นสิต่อนะครับโอ้ครับเดี๋ยวใส่ตรงนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อมาครับหลังนี้ใส่คนหมานปักให้เบิ่ง
ตัวตาผมไม่ซะ
โอ้เร็วเห็นบ่ละ ได้อีกแม่นี่ห้าด้วยเลย นี่นะครับปักเลาะห้วยเลยนะครับ
คือสั่นเลย
โอ้คันสันนะครับนี่แหละ
นี่แสดงว่าสั่นยังไง
บ่บ่อันนี้เบ็ดพ่อเท้าอันนี้เบ็ดพ่อเท้า
เห็นไหม
<laughs> ไปพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ผมว่ามันเอากบมาใส่ <laughs> หาบ่ได้นะครับ หายากครับเขียดครับ นี่แบบใดเขาก็ นำแบบนั้นแหละครับ
นี่หอยเพิ่นใส่
มันสิบดินนะครับถ้ามันยืนได้นะครับเขียดนะครับ นี่พูดแล้วครับโอ้บักข้าวใหญ่ผมว่ากินเขียดตัวใหญ่ปานนี้ <laughs> ไปต่อครับ พี่น้องครับใส่เบ็ดบ่ทันได้เคาะเครื่อง <laughs> โอ้ฝนครับ มึงล้มรถครับ ทั้งคุณนี่หนักเลยครับมืดเลยบุตร ได้มาเซาห่างอยู่นี่นะครับโอ้ คือบนว่าบ่แดมือนี่ โอ้กับพอดีครับได้ซ่องเขียดนะครับฝนตกหาซ่องเลาะนี่แหละก็สิได้อยู่นะครับกับพอได้ใส่มืออื่นก็คือสิได้ใส่เบ็ดคือเก่าเลยครับ <laughs> ช่วงนี้ก็เบิ่งใส่เบ็ดแบบประมาณไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สองสามตัว <laughs> อันนั้นก็ โอ้เกี่ยวได้ได้วะ คนหมานนะครับอย่างนี้แหละครับทีมงานหมานเหล็กใน
มาเรียกกูแล้ว
นั่นแหละครับ โอ้บ่ได้อย่างเลยครับเมื่อวานนี้นะครับ มื้อนี้ก็ มาครับมาไหมได้เขียดพอดีนะครับฝนตกนะครับก็ มาหาเลาะหมองใส่แถวเก่านี่แหละครับ บ่ไปใส่ไกลหรอกผม <laughs> หากินเลาะเก่าครับ ก็น้ำมัน ทรงสิดันขึ้นนะครับเพราะว่าฝนมันตกเมื่อคืนนี่แห้งคักนะครับเป็นชั่วโมงเลยนะครับ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งหมองใส่แถวแถวเดิมนี่แหละครับเนี่ย ปลาตัวใหญ่ดีได้ตัวสองตัวก็คุ้มอยู่ครับพี่น้องครับ ก็ เดี๋ยวลองเบิ่งหน่อยครับ อาจสิได้อยู่ จัดไปเลาะๆนี่แหละโอ้ได้ลุ้นอยู่ด้วยเนี่ยพี่น้อง ลองเบิ่งครับ ไปครับใส่เบ็ดอ่า มองใดเป็นตาเขาก็ เสียบมั่วไปเลยนะครับพี่น้องครับ ไม่ต้องคิดอย่างมากนะครับ <laughs> อย่างน้อยได้จากตัวสองตัวก็ยังดีนะครับไปครับใส่มันเลี้ยวนะครับ ก็มั่วไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเบ็ดของเขานะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อแลง สิได้ป่นบ่ <laughs> สิได้ต้มได้แกงได้หยังบ่นะครับก็ หวังว่าสิได้จากตัวสองตัวนะครับก็บ่หวังหลายครับขอตัวใหญ่ <laughs> เดี๋ยวไปเลาะเล่น เลาะห้วยนะครับเบิ่งเขายกสะดุ้งยกยอเบิ่งเพื่อได้นะครับ ไปครับพี่น้องครับพอกันมื้อแลงนะครับ โก้ สวัสดีรอบค่ำนะครับ ก็อาจสิบ่ได้เห็นหน้ากัน <laughs> บ่เป็นหยังดอกนะครับก็มาเบิ่งเบ็ดเฮานะครับ ก็ว่าสิมาเบิ่งสองรอบนะครับ ถ้ารอบแรกได้ปลา สิมารอบสองนะครับ ถ้ารอบแรกบ่มีปลานี่ผมสิมาตอนเช้าเลยเด้อครับ ก็ไปลุ้นกันเบิ่งครับ ว่าสิมีโตบ่ เมื่อยครับย่างไก่ <laughs> เสียงหยังวะ เสียงหนู ไปครับเดินเดินเบิ่งเรื่อยๆนะครับผมอาจสิบ่ลากยาวนะครับ ก็ หวังว่าสิ ติดนะครับเบ็ดนะครับ หวังว่าสิมีปลาติดให้ผมจากตัวสองตัวนะครับไปพี่น้อง ว่ามันสิบ่ได้ครับติดอยู่ แต่ตายเสียดไหม โอ้ กินแต่เว้นก็ได้บุปลาข้อน้อยนะครับ เอาละ ตายกระนับน้อยกระนับครับหนึ่งแต้มแล้วโกโก้ ทางกลับอยู่เซบะ รอบแรกนะครับพี่น้องครับได้ปลา คอน้อยตายตัวเดียว <laughs> โอ้ทรงคือสิบมหันอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ <sighs> เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งกันว่ารอบสองสิโอเคบ่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันไหม ไป โกโก้ รอบสองพี่น้อง ถ้าบ่ได้ปลานี่ ผมสิกู้เบ็ดกลับบ้านเลย <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งครับไป โก้ ว่าสิกู้เบ็ดกลับไหม บ่ได้กู้เลยพี่น้อง ติดอยู่ เดี๋ยวด้วยครับ ปลาคนน้อยดอก ตัวหนึ่ง หลุดเด้อ มันอุดอุดเถอะเลย มันแบบเด้ เฮ้ย โอ้นี่จะหมดงาม ตรงนี้แหละ นี่นะครับ ปลาข้อน้อยเห็นบ่ล่ะ น้อยอีหลีเอาได้ละสองแต้มครับโอเคอยู่ถ้าได้อีกตัวหนึ่งก็ สามแต้มพอเลยผมคุ้มค่าอยู่ <laughs> ไปครับปลดนะครับ เบิ้งจนเบิดแล้วครับพี่น้องครับ กา ได้ตัวเดียว <laughs> กะ ว่าสิกู้กลับกะ บ่หรอกนะครับเดี๋ยวมื้อเช้าเฮามาเบิ่งกัน ลังหาฟุกได้ตัวใหญ่จากตัวหนึงนะครับ ไปกลับบ้านนอนครับบ่มาเลย สวัสดีแต่เช้าแต่เด็กครับพี่น้องครับ มาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเลยนะครับ มาเบิ่งเบ็ด <laughs> เดี๋ยวสิไปเบิ่งยอพร้อมนะครับ เพื่อปลาถือนะครับ ฝนมันตกครับเมื่อคืนนี่ไหม เรียบร้อยแล้ววะเบ็ดผมอะ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับเห็นปลากระสิท้ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่เห็นก็ <laughs> แสดงว่าบ่ได้ปลานะครับ ไปครับ โกโก้ ได้อยู่ครับตัวหนึ่ง เอาเบ็ดเขาเสียบไว้นี่นะครับ มีเบียร์พอดี ได้ตัวหนึ่งน้อยๆโอเคครับไป ได้อยู่นี่อีกตัวหนึ่งครับ มีแต่ตัวซ้ำหำบักดินอยู่บ้านนี่ครับ <laughs> ตัวน้อยแต่โอ้แต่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  แต่ก็ได้เตรียมที่สองแล้วครับเช้านี้ครับ โอ้แต่เขียดนี่ ร้อยตายหมดเลยครับน้ำขึ้นแบบสุดยอดเลย โอ้ไปครับ ตัวที่สองเนาะ มีอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ครับพี่น้องครับ ทอหำบักดินนี่แหละครับ โอ้น้อยให้ตัวนั้นก็หลุดมือไหมพี่น้อง <laughs> โอ้ไปครับ สามตัวแล้วโอ้ แต่มันตัวน้อยโพด ถัดกันมาครับพี่น้องครับมีตัวอีกครับ ก็ มีแต่โอ้ อู้นี่ห้ามอยู่ครับห้ามอยู่ห้ามอยู่ นี่ สองขีดอยู่ครับตัวนี้ครับ ไข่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 โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวปลดเนาะครับนี่เลยครับ แต่เช้าแต่เดือกเลย ไปไปมามาบ่ขี้เลเด้อพี่น้อง โอ้เหลือเห็นแต่ไก่ครับเนี่ย ผัดกันมาเลยครับเนี่ย นี่ติดหลังถัดกันเลยนะครับ โอ้มีรุ่นอยู่ครับนะ ไปพุ่นนะได้อีกได้ไหมเนาะ ไปครับปลดครับได้อีกตัวหนึงแล้ว โอ้ โอ้บ่ใหญ่หรอกครับตัวละขีดสองขีดโอเคอยู่ ไป งามงาม มาตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งพี่น้องแต่เสียดายตายไหมโอ้ ตัวห้ามอยู่นะครับบ่เป็นหยังครับไปเฮ็ดปลาขวะ โอ้น่ะ เดี๋ยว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 นี่ครับ พุ่นน่ะมันน้อยเลยครับเนี่ย โอ้แข็งแกเด้เลย กินตอนใดวะเบ็ดขาดหลังนึงครับ จากว่ามีคนมาตัดเอาหรือ ปลามันกินขาดนะครับนี่ ขาดไปเลยไหมครับ ขาด เซ็ง ไปครับตายตัวนี้ หลังนี้ก็ติดครับ ตายอีกแล้วพี่น้อง โอ้ นี่แต่ปากขวาแล้วผม <laughs> ตาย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  ไปครับ ตอนนี้กู้เบ็ดมาเบิดแล้วพี่น้องครับ ปลาก็ได้มา หกเจ็ดตัวอยู่นะครับ แต่ถือว่าโอเคอยู่ แต่เสียดายมันตายนะครับ นะ ในตัวงามตัวยังอยู่ โอ้ขาดก็มีครับ เสียดายขนาด แต่ตอนนี้ต้องลบก่อนนะครับฝนนะครับลงเม็ดหนักเลยครับโอ้ มาแต่ตีสี่ตีห้า ว่าสิ หนีฝนได้นะครับ นะครับ คลิปนี้อาจจะจบแค่นี้นะครับพี่น้องครับ ใส่เบ็ดกับบ่ค่อยหมานนะครับไปหาผึ้งกับบ่ได้ครับช่วงนี้นะครับฝนมันตกนะครับ ทางกะเละครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ